สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝนตกแล้วค่ะเด้อฝนตกพรำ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 ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบทุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ้านยายใสอำเภอเพ็ญอุดรธานีค่ะ ฝนตกค่ะ พายุลูกอีกลูกหนึ่งเนาะค่ะเนาะลูกหนึ่งหาย ลูกหนึ่งหนีไปแล้วลูกนี้มาแทนนะชื่อว่าบัวลอยว่าซั่น <laughs> พายุบัวลอยว่าซั่นโอ้ พายุบัวลอย โอ้ยฝนตกฝนพรำเนาะค่ะเนาะ โอจ้าเอาฮอดสิ้นเดือนก็สิหมดดอกเนาะ ฝนก็ได้พายุก็ได้ ค่ะ อดเอาอดเอา หน้าฝนก็จั่งซี้ล่ะ ฝนปีนี้ดีก็ซุปีเนาะตกแทบซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ตกแทบซุมื้อแถวอั่นบ้านยายใสนี่แต่ว่าทางอื่นก็บ่รู้ว่า ตกทุกมื้อคือกันบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ ฟ้ามืดฝนตกฟ้ามืด อืม ประมาณนี้ค่ะ ฝนตกพรำพรำค่ะบ่ได้ตกแรงปานใดบ่มีลมมีหยังดอกค่ะ ตกเรียบร้อยตกงามดีปานหยังเนาะค่ะเนาะ ฝนตกฝนตกค่ะ บ้านเพื่อนๆตกบ่ อุดรธานีบ้านยายใสนี่ตกซุมื้อซุเว็นเนาะค่ะเนาะมีมื้อน้อยนักน้อยหนาดอก ที่บ่ตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตกพรำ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 สายฝนก็ได้เนาะ อืม อืมได้ยินเสียงฝนบ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพามาชมบรรยากาศ อ่าฝนตกพรำๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ